อุ้ย ได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้วโอ้คันโคตรโค้งเลยอ่ะ น่าจะเป็นปลาใหญ่ใช่ไหมพ่อ
ปลาใหญ่แน่นอนปลาใหญ่แน่นอน
โอ้
ปลาแล้ววะปลาแล้ว เอาวิ่งแล้ว เอาโดนแล้วเอาเอาเอาโดนโดน
เพราะเขาสอนวิธีแล้วนะ
มาสอนวิธีอะไรแล้ว มาสอนวิธีอะไรน้องฝน นี่ไงวิธีพ่อนี่ไงน้องฝน
วิธีพ่อ
น้องฝน
โอ้ไซส์สิบครับ นี่ครับต่อขึ้นมาแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชม ไซส์สิบไซส์สิบอือหือมากินตอนตีสองครับท่านผู้ชม โอ้ย
อือหือ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้หนูจะท่านพาท่านผู้ชมทุกทุกท่าน ไปตกปลาที่แม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดอ่างทอง หนูมากับคุณพ่อนะคะนี่ค่ะคุณพ่อ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้หนูจะไปแพนักล่าวันเสาร์หนูตื่นเต้นมากเลยหนูไม่เคยไป ใช่ไหมคะคุณพ่อ
แพนี้เราหนูยังไม่เคยไปใช่ไหม
ใช
พ่อก็ยั่งไม่เคยไปเหมือนกัน
เอ้า
ครับเนื่องจากมันเป็นแบบนี้ แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยอ่างทองเนี่ยมันมีหลายแพมากแพนี้ก็เป็นอีกแพหนึ่งที่ สมัครพรรคพวกไปกันโอ้โห แต่ละคนไปก็ทั้งสนุกสนานทั้ง ทั้งมันทั้งสนุกสนานต่างๆเนาะก็เลยติดตามแพนี้มานานพอสมควรก็ถึงได้เวลาได้โอกาสก็เลยชวนน้องน้ำฝนนะไปแพนี้กันทีนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ ช่วงนี้ช่วงเมื่อสักสองเดือนที่แล้วเนี่ย เดือนกันยาตุลาเป็นหน้าน้ำน้ำหลากน้ำทางเหนือปล่อยลงมานะครับนะปลาต่างๆในแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่กรุงเทพปทุมอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทขึ้นเหนือหมดเลยนะนะทีนี้ พอประตูระบายน้ำปิดน้ำเริ่มยุบ ปลาที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาก็เริ่มไหลตัวเองกับวังกับหลุมต่างๆเราก็จะไปหาปลาพวกนี้กันปลาหนังนะตระกูลปลาหนังอย่างพวกปลาสวาย สายยูเทโพ นะเป็นปลาเนื้อดีของเจ้าพระยาอะไรประมาณนี้นะนะ ก็แต่จริงๆแล้วเจ้าพระยามันมีมากกว่านี้นะปลาหลากหลายมากเลยก็เดี๋ยวไปดูกันวันนี้กับแพนักล่าวันเสาร์กับน้องน้ำฝนว่าจะเป็นยังไงเพราะเราก็ไม่เคยมาเหมือนกันพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
พร้อมลุยนะ
ใช่ค่ะ
ของพ่อหกคันของหนูสองคัน
โอเคเลย
ไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม
ไปเลย let's go ไป
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำเจ้าพระยา อ่าจังหวัดอ่างทองที่แพนักล่าวันเสาร์นะนะก็การมาครั้งนี้กับแพนี้เป็นครั้งแรกเลยนี่ครับโอ้โหบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยายามเย็น บอกเลยว่า หลักล้านเลยครับวิวนะ โหบรรยากาศโคตรเจ๋งอะนะตรงนี้ก็มีนานานักตกปลาหลายๆท่านอยู่เหมือนกันนะครับนะ วันนี้ก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับนะนี่แพนักล่าวันเสาร์ครับนะแล้วก็เจ้าของแพก็ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
น้าชื่อน้าอะไรครับ
รังสีครับ
น้ารังสีเป็นเจ้าของแพนี้
ครับ
โหยินดีที่ได้รู้จักมากเลยไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยวันนี้เป็นทริปแรกแล้วกันเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
ก็ตอนนี้น้ำเจ้าพระยาลดลงแล้ว
ลดแล้วเข้าสู่ปกติแล้วครับ
ใกล้ภาวะปกติแล้ว
ใช่เพราะว่ามันท่วมถึงสุดนู่นเลย
อ๋อแต่ก่อนมันโอ้โหนู่นครับลอยลอยน้ำลอยคราบน้ำเออน้าผมถามอย่างนี้ดีกว่าณตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาณตอนนี้ปลาอะไรครับที่รับแขกของพวกเรา
ส่วนมากจะเป็นพวกตะโกกสวายแล้วก็สายยู
อืม อื
ใช่ครับ
มปลาเนื้อดีเลยที่ใส่อยู่
ครับ
เอาเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเนาะก็วันนี้น้องน้ำฝน
ค่ะ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
อ่าโอเคกับแพนักล่าวันเสาร์วันนี้เราเตรียมเหยื่อมาสามตัวตัวแรกก็คือหัวอาหาร เก้าเก้าสามสามหัวอาหารเม็ด อืม แล้วก็ฟาร์มเฮาส์นี่ครับฟาร์มเฮาส์ แล้วก็ปลาตั้งโกปลาตั้งโก จริงๆณธงบอกก่อนว่าจริงๆการมาตกครั้งนี้ส่วนใหญ่จะเน้นปลาหนังมากกว่าเน้นความมันอยากจะเอาความมันไปฝากท่านผู้ชมแต่ปลาเก็ดเอาไหมเอาครับไม่ใช่ไม่เอานะ แพเขามีอะไรให้เราเราก็เอาหมดแหละนะครับนะแต่ทีนี้ว่าการได้ปลาหนังมันมันก็เหมือนกับว่าแต่อรรถรสไปอีกแบบหนึ่งนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงตอนนี้น้ารังสีนี่เจ้าของแพนะโอ้โห take care ดีมากเลยนะครับนะแกนี่แกกำลังจะผสมเหยื่อให้เรานะ
โอ้โหลงไปแล้ว
อ่าผสมเหยื่อให้เราบอกว่าโอ้โหแบบสุดๆอ่ะวันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอเค พูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวไปประกอบเบ็ดก่อนผสมเหยื่อประกอบเบ็ดแล้วเดี๋ยวตีเบ็ดเลยเดี๋ยวดูที่กาดูที่ว่าคืนนี้ผมกับน้องน้ำฝนจะมีผลงานมาฝากไหมไงก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เราสองคนด้วยเดี๋ยวจะหาช็อตเด็ดๆมาฝากครับผมไป อืม ฝน ฝน ออกมาแล้วฝนถ่ายคนเร็ว
อืมพ่อได้ยินเหมือนหนูหนูก็ได้ยินเหมือนพ่อ อืม
ลอกออกครับ ยังไม่รู้ตัวอะไรครับตัวใต้น้ำ อันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้
อืม กินข้าวอยู่เลย
เหรอกินข้าวอยู่เลยไง เห็นพ่อไหมนะ มีตัวมีตัวลูกมีตัวแต่ว่าน่าจะเป็นตะโกกมั้ง
เห็น ได้ปลาแล้วก็ดีใจหมดแหละ
เออ ขอให้ได้เนาะใช่ไหมลูก
ใช่ ตัวแรกห้ามพลาด
ตัวแรกห้ามพลาดด้วยไง
ใช่
อ๋อตะโกกลูกตะโกก
อืม
ไปไปทางนู้นเลยเดี๋ยวพ่อจะยกแล้วจะตามแล้ว
อืม
นี่ โอ้ยน้ำฝน
อืม
ตะโกกใหญ่ลูก โอ้ย
ตะโกกใหญ่
เออ ตะโกกตัวเบ้อเร่อเลยลูก
อืม อุ้ยอุ้ย
แปดเก้าขีดได้ลูกตัวนี้
อืม
โอ้ย ตะโกกแม่น้ำเจ้าพระยาตะโกกแม่น้ำเจ้าพระยา
ตะโกกใหญ่มาก
โคตรใหญ่ครับนี่ นี่ ตะโกกแม่น้ำเจ้าพระยา ตัวแรกมารับแขกเราแล้วไม่เหงาแล้วไม่เหงาแล้วไปเดี๋ยวตามต่อครับตามต่อ
เย้ เย้ ได้ปลาตัวที่สองแล้ว ได้ไหม
น่าจะได้นะน่าจะเป็นตะโกกป่ะลูก
ตะโกกแบบนี้ลั่นแน่นอน ตะโกกใช่ไหม ตะโกกใช่ไหม
ตะโกกไม่สวายดีลูก
สวายก็จะดีขึ้นมาหน่อย ใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่ปลาลูกแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตัวอะไรลูก
ว้า เป็นปลาร้าใต้น้ำที่ไม่ออกมาสู่ภายโลกนอก วันนี้แหละ
โลกภายนอกไม่ใช่ภาย
โลกภาย <laughs> เดี๋ยวเราจะให้มันออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ในกระเพาะเรานะฮะ
โอ้ตัวใหญ่ลูกตัวใหญ่ เดี๋ยวดูก่อนลูกมาส่องส่องดูที่ว่าปลาอะไร
อุ้ย
ใสอยู่โอตะโกกโอ้โห
ตะโกก
ดีนะน้อง
แรงดีมากตะโกกอ่ะ
โอ้ ตะโกกตัวเป็นโลเลยลูก
หูอุ๊ย
โอ้ตะโกกตัวเป็นโลเลย
ตะโกกใหญ่มาก
เออ ถ่ายก่อนถ่ายก่อนอย่าเพิ่งอะไร เออ
อืมตะโกกใหญ่ตะโกกใหญ่
นี่ครับท่านผู้ชม ตะโกกใจ
ตะโกกใหญ่
แพอะไรนะแพนักล่าวันเสาร์
เออแพ้นักล่าวันเสาร์
เนี่ย ไม่เหงาครับมันมีมารับแขกตลอดแล้วดูดิลาบตะโกก อย่างนี้เลยไปเดี๋ยวตามดูครับ มีเยอะมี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 มาทักทายอีกแล้วลูกเนี่ย
ข้างไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเออคันที่สองเนี่ยจากนี่มันคันที่สอง
สีส้มเหรอ
ทักทายหรือกิ้งกันไม่รู้
หรือว่าทักทาย
ทักทายไง
คิดในแง่ดี ทักทาย ทักทาย
กดเลยดีกว่ามั้งไม่ต้องคิดในแง่ดีกดเลย
ถ้ากดเลยก็จะดีขึ้นมา
อุ้ย
อุ้ย ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วโอ้คันโคตรโค้งเลยอ่ะน่าจะเป็นปลาใหญ่ใช่ไหมพ่อ
ปลาใหญ่แน่นอนลูกปลาใหญ่แน่นอนโอ้ย
อุ้ย ได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้วโอ้คันโคตรโค้งเลยอ่ะ น่าจะเป็นปลาใหญ่ใช่ไหมพ่อ
โอ้โหดูลอกดูลอกพ่อหมุนไม่ยั้งเลยโอ้ยปลาใหญ่แน่นี่ลอกลอกลอก
เก่งมากลูก
ปลาใหญ่แน่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ล็อกออกปี๊ดเลย
ลอกออกแป๊ดเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูกันปลาอะไรลูก
ปลาอะไรปลาอะไร ไม่ใช่ปลาเดิมแล้วนะ
ไม่ใช่แล้ว อ่า
น่าจะปลาใหญ่ขึ้น
อุ้ย ตัวนี้มีไซส์
โอ้คันโค้งคันโค้ง คันโค้งสวยมาก
คันโค้งสวยมากไง
ใช่
เห็นพ่อไหมเนี่ยพ่อหล่อไหม
รอรอรอ
เดี๋ยวหนูอยากอัดบ้างไหมล่ะ
หนูคิดว่าถ้าทำแบบนี้น่าจะหลุดแน่นอน
เฮ้ยใจเย็นสิอย่าพูดแบบนั้นสิลูก
โอ้คันโค้งโคตรสวย
เอางี้เดี๋ยวหนูตั้งกล้องก่อนแล้วก็ เอาไอ้นี่ไอ้นี่มา กระชัง
กระชังหรือสวิง
เออสวิงสวิงโทษโทษทีลูก เอาบอกสวิงออกมาให้ได้ มันมันคล้องอยู่เห็นไหมลูก
ท้องโยก อุปสรรคคืออะไรไม่รู้ โอเค เอ้ยมาอะไร
เอาออกได้ยัง
เอาออกกำลังเอาออก ได้แล้ว
เอาออกมาวางไว้กับพ่อก่อนแล้วมาถ่ายปลาก่อนเร็ว วางไว้ตรงนี้ เอาถ่ายปลาก่อนลูก
เพราะเขาสอนวิธีแล้วนะ
มาสอนวิธีอะไรแล้ว มาสอนวิธีอะไรน้องฝน นี่ไงวิธีพ่อนี่ไงน้องฝน
วิธีบอก
คนเดียวได้น้ำฝน โอ้ยน้ำฝน
โอ้ยเต็มหน้าเต็มตาไปหมดเลย
แพนักล่าวันเสาร์ครับ เอาเรื่อง
เย
เมื่อกี้กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ลอกออกแป๊ดเลยน้องฝนได้ยินไหมลูก
้ ได้ยิน
ไม่รู้ว่าจังหวะนั้นได้ยินกันไหมนะครับโอ้โห สุดๆครับ ไปเดี๋ยวตามดูต่อครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
โอ้โหใช้โคตรสวยดูนี่นี่มือมือมือโอ้ยใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่ใหญ่
แล้วธงมาทั้งทีครับมาแล้วครับถึงแล้วครับ แล้วแล้วแล้ว โอ้ย แล้วธงมาแล้วแพนักล่าวันเสาร์เอาเรื่องครับอ่างทอง
เอ๊มีปลากินแล้ว
ที่ไหนกินที่นี่ก็กินเหมือนกันครับ
ปากมันเข้าลึกไหมอะ
หนูเอาครีมเอาสร้างกล้องแล้วเอาครีมก่อน มาแล้วครับนี่ ไซส์นี้ สามเกือบสามครับเกือบสามโอเคครับเดี๋ยวตามต่อครับคืนนี้มันแน่นอน
มันแน่
โอ้โห
ปลาใหญ่มา
เรียบร้อยครับเมื่อกี้ลอกออกแป๊ดเลยพอดีจังหวะจริงๆอ่ะผมก็เปิดกล้องไว้นั่นแหละครับ ทีนี้พอดีโทรศัพท์มาผมก็เลยปิดกล้องก่อนแล้วก็คุยโทรศัพท์ คุยไปได้สักพักเดียวเองครับไม่ไม่ไม่ถึงห้านาทีเลย ลอกลั่นเลยแล้วมาเปิดไม่รู้ว่าได้ได้ยินเสียงเกาะนั่นหรือเปล่าโอ้โหสนั่นหวั่นทุ่งเลยครับนะสวายมารับแขกเราตอนแรกได้ตะโกก่อนสองตัว แล้วได้สวายไซส์เกือบสามโลน้ำฝนวิ่งพล่านเลยพล่านเลยไงลูก
ใช่
<laughs> โอ้โอเคครับ แพนักล่าวันเสาร์อ่า มันเริ่มกินแทบทุกที่แล้วเนาะเพียงแต่ว่าฝูงไหนจะเข้าที่ไหนเท่านั้นเองนะตอนนี้ที่นี่ก็เริ่มแล้วนะก็บอกได้เลยว่า เป็นอีกหนึ่งแพแล้วราคาแพโคตรถูกอะนะมีแพมีที่พักมีห้องนงห้องน้ำให้ไม่พอมี น้ำแข็งด้วยมี น้ำด้วยแถมให้อีกแล้วปลากินอีก โอ้โห มันแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันครับว่าคืนนี้จะเป็นยังไงถ้ามีช็อตเด็ดๆเดี๋ยวจะถ่ายไว้ดูแต่ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวยกยอดไปเลยแต่วันนี้ได้ตึงมือแล้วครับตึงมือแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวตามต่อครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองครับ ตีสองตอนนี้ไม่ได้ถ่ายไว้ครับ โอ้โหไซส์สิบครับ นี่ครับต่อขึ้นมาแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชม ไซส์สิบไซส์สิบอือหือมากินตอนตีสองครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้โห เอาเรื่องครับ โอ้แล้วธงเหลือไว้คันเดียวครับ เหลือไว้คันเดียวตีทิ้งไว้คันเดียว ปี๊ดเลย แพนักล่าวันเสาร์ โอ้ยมาแล้วน้องน้ำฝน เอาเข้ามาข้างในลูกเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น โอ้โห ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บน้องน้ำฝนเอาอีกแล้ว
ขึ้นหน้าแพ ขึ้นใกล้ เก็บกินใกล้ๆแล้วล่ะถือว่า ปลากินแล้ว เอาเอาวัดปลาแล้ววัดปลาแล้วดิเอาวิ่งแล้วเอาโดนแล้วเอา
ปลากินแล้ว เอาเอาวัดปลาแล้ววัดปลาแล้ว เอาวิ่งแล้ว เอาโดนแล้วโอ้
ยูยู
สวายเอ้ยสายยูดิ
ใส่ยูมันลอกออกไม่ใช่เหรอ
เออตัวดีว่ะตัวนี้ตัวดี
สายยู
น่าจะตัวดีใช้ดีคันโค้งเลย
ทำแหวยกวับเลย
โห
สวายเปล่าค่อยๆสวายค่อยๆครับค่อยๆครับ
ขึ้นแรงด้วย จังหวะนี้เรือผ่านแล้วขึ้นแรง พ่อจะได้ปลาอะไร
น่าจะสวาย
เออ
สวายสวายค่อยๆครับดูดูก่อนใช่ป่ะ สวายเดี๋ยวเดี๋ยว
สวาย
สายยูสายยู
เดี๋ยวเดี๋ยว
สายุเหรอ
ฮะ
สายยูไซโล
พยูจะเพิ่งจะเพิ่งจะเพิ่งจะงัดจะงัดจะเพิ่งจะเพิ่ง
สายยู
ดูนะสีตื่นเต้นนะสีตื่นเต้น
อะไรอ่ะ
โอ้ใส่สายยูไซโลครับท่านผู้ชม
ตัวใหญ่ ทำไมใหญ่วะตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้แกงหน่อไม้นะมาแล้วครับเนี่ยตัวนี้
เดี๋ยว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 
น้ำฝนไม่ถ่ายเลยลูก
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วย
มันย้อนแสงให้หนูจะถ่ายยังไงอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหตัวสวย
อุ้ยโลกว่าเนี่ย
อ่าได้ที่ย้อนแสง
นะสี
อ่าอ่าขึ้นโลได้โล
แล้ว ว้าวปลาตัวใหญ่มากโอ้โหอ้วน
โล แต่ยูสวยนะ
อ้วน อ้วนเลยอ้วน
โอ้โห
อ้วนตับเลยอ่ะ
อ้วนตึบเลย
ตัวอ้วนตึบเลย
ตัวนี้ของจริงแกงของจริงครับผม
นี่
โอ้โห
อือหือนี่แล้วเจ้าของแพเป็นคนนี่ด้วยครับนี่อืมไปไปไป
โอเคครับ
สุดยอดเลยนะพ่อ
ไอ้ตัวตัวสวย
แพนักล่าวันเสาร์ไป
แพ้นักล่าวันเสาร์
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเวลาที่รอระหว่างปลากินนะรอระหว่างปลากินก็ ของในน้ำก็ว่ากันไปนะนะพอดีนะสีเจ้าของแพเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถามรายละเอียดแกเดี๋ยวมาถามเรื่องวันเวลาสถานที่การบริการต่างๆนะไปตอบอฟังจากปากแกเลยดีกว่า สาสีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านะคือเจ้าของแพแพนี้
ครับ
แพนี้ตั้งอยู่ที่ตรงไหนครับนะสี
บ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
อ๋อเส้นบายพาสใช่ไหม
ใช่ครับสะพานเลี่ยงเมืองครับ
อ่า อ่าอ่าอ่าอ้าวโทรศัพท์มาพอดีเลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันอันนี้แพนี้เนี่ย จากที่ดูจากสายตาเนี่ยโอ้โหลานตีเบ็ดกว้างนะ แล้วรับลูกค้าได้ประมาณกี่คนครับแพหลังนี้
ไม่เกินไม่เกินห้าท่าน
ไม่เกินห้าท่าน
ครับ
มีมีเป็นไงมีสองกะใช่ไหมครับ
มีสองกะ กะเช้ากับกะกลางคืน
อ๋อตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นแล้วก็หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า
อ่ามีมีอะไรบ้างให้ให้กับลูกค้าครับ
ก็มีน้ำหนึ่งแพ็ค
อืม
บวกน้ำแข็งครับ
อืม
ทุกกะ
อ่าทุกกะได้ได้หมดได้เหมือนกันหมด
ได้กันเหมือนกันหมด
อ่ากะเท่าไหร่ครับนะ
กะละห้าร้อยครับ
โอ้โหถูกนะนะโคตรถูกเลย
ครับ
และที่สำคัญครับนี่นะ ลานกลางลานตีเบ็ด ถือว่ากว้างเลยนี่
หกเมตรครับ
นี่
หกคูณหก
แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องครัว แล้วก็มี อ่าอะไรนะห้องนงห้องน้ำนะครับนะ ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับน้านะนักตกปลาที่อยากจะได้ feel แบบนี้นะครับนะ เอาอย่างนี้กว่าเดี๋ยวขอเบอร์โทรหน่อยครับเผื่อสมาชิกท่านใดที่อยากมาเขาจะได้ติดต่อมาได้
ครับศูนย์เก้าแปดสามศูนย์สองหกหกเจ็ดแปด
อืม ศูนย์เก้าแปดสองศูนย์สองหกหกเจ็ดแปด
เออ ศูนย์เก้าแปดสามศูนย์สองหกหกเจ็ดแปด
อ่าโอเค ใครสนใจแบบแนวนี้ติดต่อมาได้ครับ
แบบตก
ทักเข้ามาหาเขาเลย
ตกแบบธรรมชาติครับ
อ่าปลารับแขกปลาก็อยู่อยู่จังหวะใครจังหวะมันนะครับนะ แล้วก็ปลารับแขกก็มีมากมายตะโกก
ใส่ยู
จังหวะดีๆหน่อยก็เจอพวกสวายสายยูเทโพเนาะปลาอื่นก็มารับแขกตลอดอืม
พวก กาดำ
ใช่ โอเค เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศการตกปลากับเวลาที่เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงของเราว่าจะเป็นยังไงครับผมไป
โคจับเกิด
ใช่ป่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ใช่ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะ
อืม
ใช่
สวยงามตามท้องเรื่อง
อืม ลาบเลยไหม ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับนะ ก็ได้เวลาที่ณธงจะต้องขอตัวกลับแล้วนะนะ มากันตั้งแต่เมื่อคืนนะนี่ บ่ายโมงหกนาที เนื่องจากพรุ่งนี้น้องน้ำฝนก็ต้องมีภารกิจจะต้องไปเรียนหนังสือ เสื้อผ้าก็ยังไม่ได้รีดเลยอะไรก็ยังไม่ได้ทำเลยนะนะ เดี๋ยวไปดูผลงาน แพนักล่าวันเสาร์ของเราตั้งแต่เมื่อคืนนะครับนะ จนถึงเช้าเช้าเที่ยงนี้ครึ่งวัน นี่ครับ โอ้โหท่านผู้ชมแล้วสีข้างข้างในได้ไหมอืมมามาน้ำฝนน้ำน้ำฝนหลบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนึ่งกล้อง โอ้โห
โลไปเนี่ย
สิบได้ไหม
นี่กิโลได้นะได้อยู่
นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โหแพนสีครับนะแพนักล่าวันเสาร์จริงๆนะตอนนี้
ออกมาถ่ายรูปเลย
จะพูดยังไงดีเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าคือของในน้ำเนี่ยมันก็พูดกันลำบากบางทีอาจจะยังไม่จัดแต่ตามเขาเรื่อยๆครับนะตามเขาเรื่อยๆผมว่าอีกไม่นานเนี้ยที่นี่ระเบิดเถิดเทิงแน่นี่ผมได้สามตัวนะแต่ว่าดูดิสามตัวผลงานของผมเนี่ยดูสิครับท่านผู้ชมและปลาอื่นไม่ต้องถามถึงนะตะกงตะโกกนะสายยงสายยูมีอือหือแล้วนี่นี่นี่นะสีเขาไปไปหาจากตรงไหนมาให้ผมอีกตัวก็ไม่รู้ในปลาดุกนี่ครับนี่นะโอ้โหนี่ครับตัวนี้มีสิบฝาสิบได้ไหมนะสี
วันสักเก้าได้
อ่าเก้าไงโอ้โห มันน่าดู และที่สำคัญครับวันนี้นะมีพักพวกผม มาจากท่าแร่นั่นไต่วัดนี่ครับกับคุณพ่อครับพ่อตา แกแย่มาเลยนะแกให้แกพักผ่อนก่อนนะครับนะแต่ณธงก็คงจะต้องลาแค่นี้แล้วกันนี่ครับ น้ำฝนโอเคไหมลูก
โอเคเลย
โอเคเลยไงวันนี้ก็คงจะแค่นี้แล้วกันนะครับนะคลิปหน้าเราจะทำอะไรที่ไหนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตกปลาเล็กๆนี้ด้วยแล้วกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
แหวน
โอ้ยดูตัว สิบได้ไหมลูกสิบได้ไหม
สิบเอ็ด
เก้า เก้า
น้ำฝนเท่าไหร่กิโล
ผมกะเก้าเลย
เก้าโล
อือหือ